วีโก้แชมป์ มีอินเตอร์บน ก่อนมา
คลัตช์แข็ง
สไลด์มาใช่ไหมช่าง
สไลด์มาเข้าเกียร์ไม่ได้เลย
ของเดิมใส่ผ้าผสมหวีสองชั้นคลัตช์ก็แข็งอยู่แล้วทีนี้คลัตช์หมดก็ยิ่งแข็ง หลังยกเป็นไงบ้างช่าง
หลังยกก็เข้าเกียร์ได้
ตอนมาเข้าเกียร์ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลย ขึ้นรถสไลด์มาเลย
มีเสียงดังไหมคะ
ไม่มี
คลัตช์นิ่มไหมช่าง
นิ่ม
เดินหน้าถอยหลังหน่อยสั่นไหม ของเดิมมาก็สั่น เห็นเจ้าของบอกว่าสั่นแรงนะคะ รถเดิมใส่แค่ผ้าผสมพรีเมียมกับหวีชั้นเดียวก็พอไม่จำเป็นต้องไปใส่เผื่อหวีสองชั้นมันสั่นแรง รอบเครื่องมันไม่ได้สั่นไหม
ไม่สั่น
นิ่มไหมช่าง
นิ่ม
สองนิ้วกดลงไหม นิ่มเหมือนกับรถป้ายแดงเลยนะคะ